สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
กลับมาหัวปั่นกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการกับร้านเป็ดย่างในตำนานกับความอร่อยหนึ่งร้อยปี
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล
คุณลุงครับลูกค้าเนี่ยเขามีชมบ้างไหมอะครับ
ด้วยเรือน้อย ล่องลอยสุดไกลแสนไกล
เพราะส่วนมากลูกลูกค้าจะชมว่าเออ
หอบ
เป็ดของเราเนี่ย
ติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ
มันจะแตกต่างกับ ร้านอื่นๆบางคนเนี่ย
อ่าวไทยแผ่นดินสยาม
ชอบรสชาติของเราถึงขนาด พอทานของที่อื่นเข้าไปปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าไม่ใช่ของร้านประจักษ์
กรซ่อนสุ กายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม ตายใบบุญแผ่คุ้มยังจำตั้งใจทำสัมมาหากินกันตายสร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็น
ก็ให้การต้อนรับดีมากเลยฮะ
ลูกใหม่ที่
ลูกค้าของเรา
มีแรง
มาถึงก็มักจะชม
เข้าชิงชัย
แล้วก็พูดย้อนกลับไปถึงอดีตว่าเออเคยมาทานที่ร้านนะเมื่อสมัยโน้นสมัยนี้
ในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญา ความคิดที่ไม่มีแปล
คุณพ่อคุณแม่พามาทานเออเดี๋ยวนี้ก็ยังมีรสชาติดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรงผลของมัน
ลูกค้าร้านประจักษ์นี่เขาเป็นลูกค้ากันมาตั้งแต่ต้นตระกูลกันเลยนะครับกินเป็ดร้านนี้สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเหมือนกับที่ร้านประจักษ์เป็ดย่าง
แสดงชัดเจนที่ใจ คืนวันอันภาคเพี
ยังคงความอร่อยคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เมื่อมองเห็นเศษตังครั้งยังซ่อนกาย
ความภูมิใจของคุณลุงนี่มีอะไรบ้างอะครับ
ก่อนเริ่มพังงาลา
ผม
ย ตั้งใจหมาย
จริงๆผมก็ ส่วนใหญ่ผมก็ประทับใจเพราะลูกค้าของเราดีๆกันเกือบทั้งนั้น
ตอบแทนพระคุณพื้นดิน
ทีนี้ มีลูกค้าที่ ต่างชาติอ่ะ นี่เขาเป็นคนที่ชอบ ทานเป็ดย่าง เขาเคยทาน ที่อังกฤษนะฮะ เคยทานที่ปักกิ่งนะฮะ เสร็จแล้ว พอมาทานที่ร้านผมเขาบอกว่า ร้านผมเนี่ย เป็ดอร่อยที่สุดในโลกแล้ว
ผ่าน
อันนี้ทำให้เราภูมิใจ
ภาคเยน
อร่อยที่สุดในโลกเลยเหรอครับเป็นผมเนี่ยใครมาชมแบบนี้เนี่ยผมก็ภูมิใจเหมือนกันแหละครับคุณลุง
เรียน ครั้งยังซ่อนกา ย เมื่อมังกรเริ่มพังงานลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน
ลูกค้าส่วนใหญ่ของประจักษ์เป็ดย่างนี่ส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มไหนอะครับ
ลูกค้าสูงอายุนี่จะมีเยอะนะฮะของของผมเนี่ยเพราะว่าความที่ร้านเรา
ยังไงครับเนี่ยคุณลุงไงบอกว่าลูกค้าหลักๆของร้านเป็นพวกสวสูงวัยอะครับ
แล้วก็ คนที่เคยมาทานเขาก็จะมา แม้ว่าจะย้ายไปที่อื่น
ผมเองก็เป็นลูกค้าคุณลุงเหมือนกันนะครับแต่ผมเนี่ยยังไม่สูงวัยเลยนะครับคุณลุง
ไกล เขาก็จะให้ ส่วน ลูกค้าที่มาประจำก็มักจะเป็นรุ่น กลางๆคน นะตั้งแต่สามสิบไปถึงห้าสิบนะ ส่วนลูกค้า ใหม่ๆรุ่น กำลังทำงานวัยรุ่นเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่นักเรียนนะฮะ แล้วก็คนทำงานออฟฟิศเนี่ย ทีนี้ ลูกค้า หลักๆของเรา จริงๆแล้วก็จะเป็นคนสูงอายุมากกว่า
ประจักษ์เป็ดย่างนี่หัวปั่นที่สุดช่วงไหนครับคุณลุง
ก็จะเป็นตอนใกล้ๆเที่ยงนะฮะ ลูกค้าจะซื้อไปทานตอนเที่ยงกันทั้งห่อไปทั้งมาทานที่ร้านเนี่ยช่วงนั้นจะยุ่งมากที่สุด ก็ เราก็พยายามที่จะ จัดระเบียบของเราให้มันดีที่สุดแล้วแต่ว่ายังไงมันก็ต้อง ให้ลูกค้ารอบ้าง
ร้านประจักษ์เป็ดย่างเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยคนเยอะมากเยอะจริงๆนะครับใครที่จะมากินแล้วเห็นคนเยอะเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะเป็นเรื่องปกติของร้านนี้แต่ถ้าอยากกินของอร่อยนานแค่ไหนก็รอได้จริงไหมล่ะครับถ้าผมอยากกินเป็ดย่างร้านคุณลุงเนี่ยแต่ไม่อยากมาที่ร้านเนี่ยผมโทรสั่งได้ปะ
ก็ มีทั้งโทรมาสั่งให้ไปส่ง แล้วก็โทรมาสั่งเพื่อให้เราทำให้เสร็จเข้ามาถึงจะได้รับของไปเลย
คุณผู้ชมดูสิครับลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้ดูวุ่นวายหัวปั่นไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำตัวเป็นเด็กดีไปช่วยคุณลุงสงวนแกเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าร้านประจักษ์เป็ดย่างก่อนนะครับ มีลูกค้าที่อยู่ไกลๆแล้วโทรสั่งบ้างเปล่าครับคุณลุง
ก็มีฮะแถวรามก็มี อยู่ถึงดอนเมืองก็มี ประชาชื่นอะไรพวกนี้ฮะก็เราแค่โทรมาสั่งให้เราส่ง เขาก็รอได้
ใครอยู่ไกลแล้วอยากกินเป็ดย่างร้านประจักษ์เนี่ยก็ต้องรอหน่อยนะครับคุณลุงแกบอกส่งอ่ะส่งแน่แต่รอได้หรือเปล่า เห็นลูกค้าทานกันน่าอร่อยเมนูอาหารแต่ละอย่างก็น่ากินผมชักจะเริ่มหิวอีกรอบแล้วล่ะสิครับคุณผู้ชมก็ดูสิครับมันยั่วสักขนาดนี้ใครจะไปทนไหวล่ะ พี่วินครับขับรถไปส่งของดีๆนะครับพี่คนสั่งเขารอกินของอร่อยอยู่นะครับ ความสุขของคุณลุงทุกวันนี้คืออะไรครับ
จริงๆเรา มาถึง ตอนนี้นะฮะ ผมว่าผมค่อนข้างภูมิใจเรื่องอาหารของเราเนี่ย มันมีคุณภาพ นะดีต่อสุขภาพของลูกค้า นะเราพยายามที่จะไม่ใช้สารที่มันมี ปัญหาต่อสุขภาพเลย นะ แม้กระทั่งอย่างเครื่องเทศไทยที่เราเพิ่มเข้ามาตอนหลังเนี่ย ปรากฏว่า มันเป็นเครื่องเทศคล้ายๆกับที่ ใส่ในต้มยำนะ แล้วเคยไปมีญี่ปุ่นเขาเอาเครื่องต้มยำเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วปรากฏว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เยอะ อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพวัตถุดิบของเราเนี่ย ก็ใช้ของที่มันมีคุณภาพไม่ ไม่มีสารเจือปน
เป็ดย่างของร้านประจักษ์นี่นอกจากจะอร่อยแล้วยังได้ประโยชน์ดีต่อสุขภาพอีกนะครับคุณผู้ชมของอร่อยแล้วก็มีประโยชน์แบบนี้จะหาที่ไหนได้อีกล่ะครับถ้าไม่ใช่ที่ประจักษ์เป็ดย่างตำนานความอร่อยร้อยปี
เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจมวยแล้วมันผิดตรงไหนดูกันให้ดี ชักชักดูไม่ค่อยสวย ฉันก็ไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดใช่ไหม มองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ มวยนี่แค่ มวยนี่แค่ ไม่ชอบใช่ไหม อภัยทำไมดี
สำหรับคติประจำของร้านเรานี่นะฮะ ก็มี นะ หนึ่งบริการนะสอง ราคาประหยัด สาม มีคุณภาพนะ สี่รสชาติดีนะ แล้ว ความที่เราพยายามที่จะรักษา คติประจำใจของเราเนี่ย ก็ทำให้เราอยู่ได้มา เป็นร้อยกว่าปีจนกลายเป็นตำนานขึ้นมา
ข้าวหน้าเป็ด ก็ ข้าวหน้าเป็ดเพราะชอบทานเป็ด พอมาที่เนี่ยเป็ดเขาไม่มีกลิ่นแล้วมันแห้ง นานแล้วเกือบ เกือบจะ เป็นสิบกว่าปีแหละ ไม่เปลี่ยนเลยถ้ามาตรงนี้ต้องเข้ามาร้านนี้
ข้าวหน้าเป็ดครับ ที่นี่ที่นี่มัน มันอร่อยกว่า <laughs> มันกลมกล่อมกว่า
มาเรื่อยถ้ามาถ้ามาโรงพยาบาลปุ๊บจะแวะมาซื้อเลย เพราะว่าเป็ดที่นี่อร่อยเวลาทำบุญอะไรพวกนี้ก็มาซื้อที่นี่แหละ รสชาติเขาดีแบบมันกลมกล่อมกันดีอ่ะ
รสชาติเขาใช้ได้นะผมแล้วก็อร่อยดี ก็อยู่ไม่ไกลกันก็ผ่านมานี่ก็แวะซื้อประจำ
แต่ไฮไลท์นี่สองวันไม่หมดนะครับ มีเป็ดย่างครับแล้วอะไรไม่รู้ครับที่เขาส่งมาก็กิน ครับมีข้าวหน้าเป็ดครับมีข้าวผัดครับข้าวผัดกุนเชียงครับเพื่อนผมกินครับเลย
เอ้าโยนกันซะอย่างนั้นน่ะ
นุ่มดีครับกรอบดีครับพี่ผมก็กินนะครับ พี่ผมกิน
ชอบชอบชอบอะไรที่สุด
อ๋อเป็ดย่างครับเพราะว่าเป็ดย่างเขาก็นุ่มดีครับหนังกรอบแล้วต้องถามถามถาม ถาม my friend ครับ my friend ครับ
อ้าว my friend ตอบหน่อยสิ
ประจักษ์เยี่ยมมาก
อร่อยมากค่ะ
สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์
คติประจำใจของเราเนี่ย ก็ทำให้เราอยู่ได้มา เป็นร้อยกว่าปีจนกลายเป็นตำนานขึ้นมา
ใครที่ยังไม่เคยมาลองลิ้มชิมรสเป็ดย่างในตำนานที่ร้านประจักษ์นี่ก็หาเวลามาชิมมาลองกันได้นะครับรับรองว่าที่นี่เขาอร่อยทุกเมนูโดยเฉพาะเรื่องเป็ดๆที่นี่เขาเด็ดจริงๆคุณลุงสงวนเองก็จะทำหน้าที่ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยตัวเองเลยล่ะครับเป็นประจำทุกวันนะแวะมาพูดคุยทักทายกับแกได้เลยนะครับและวันนี้พ่อครัวหัวปั่นก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงสงวนและก็ร้านประจักษ์เป็ดย่างเป็นอย่างมากนะครับที่เราเข้ามาติดตามขั้นตอนความหัวปั่นของร้านกันแบบแนบชิดติดขอบเตาและที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มกับทุกที่อย่าง World Gas อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมแก๊สหมดก็สั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 วันนี้ไปก่อนและสวัสดีครับ
ก่อนเริ่มพังงานลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
พบกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมส่งเสริมการขายส่งท้ายปลายปี เหลียวปั๊บรับโชคกับ World Gas เพียงคุณแวะที่ปั๊มที่มีสัญลักษณ์ World Gas รับเลยโชคสองต่อ ต่อที่หนึ่ง เมื่อเติมแก๊สเต็มถัง ร่วมกิจกรรมสนุกๆ รับของรางวัลมากมาย และอาจจะได้รับคูปองเติมแก๊สฟรี สองร้อย บาทไปก็ได้นะคะ ต่อที่สอง เมื่อเติมแก๊สครบทุกๆ สามร้อย บาท รับสติกเกอร์เจ้าเติมสุขหนึ่งดวง เพื่อสะสมแลกรับของที่ระลึกสุดชิคจาก World Gas ไปเลยค่ะ
วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆ มาส่งเสริมการขายให้กับสถานีบริการตัวแทนจำหน่ายของเราทั้ง ห้าสิบ สาขานะคะ แล้วก็กิจกรรมพิเศษมากๆเลยก็คือสำหรับลูกค้าที่เติมแก๊สนะคะ อยากให้เอ่อมาเติมแก๊สที่ปั๊ม World Gas นะคะที่ที่ร่วมรายการทั้งหมดเนื่องจากต่อที่หนึ่งอะค่ะ ลูกค้าเติมครบ สามร้อย บาทจะได้รับสิทธิ์นะคะ เล่นเกมค่ะกิจกรรมสำหรับลุ้นเติมฟรี สองร้อย บาทด้วยกันค่ะ แล้วก็มากกว่านั้นค่ะต่อที่สองนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเติมครบ สามร้อย เช่นกันค่ะ จะได้รับชุดสติกเกอร์สะสมเจ้าเติมสุขค่ะ เมื่อสะสมครบตามจำนวนที่ในเอ่อกำหนดของเราค่ะ ก็รับของที่ระลึกพิเศษมากมายเลย ซึ่งถือได้ว่าที่นี่เป็น World Gas เป็นบริษัทเดียวค่ะ ที่มีกิจกรรมพิเศษแบบนี้ให้กับลูกค้าทั้งที่ผู้ที่มาเติมแก๊ส แล้วก็ลูกค้าตัวแทนจำหน่ายของเราค่ะ
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ทาง World Gas นี่ได้จัดขบวนคาราวานมาจัดการส่งเสริมการขายที่ปั๊มนะครับก็จะทำให้ปั๊มเราเนี่ยดูคึกคักนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นที่จดจำของทางลูกค้าในละแวกเพชรบุรีตัดใหม่ที่เราเพิ่งจะเปิดปั๊มมาได้สักสามเดือนเนี่ยครับก็อยากจะฝากทางท่านลูกค้านะครับ ให้เข้ามาใช้บริการที่ปั๊มเราเราจะได้นำเสนอ ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพของ World Gas กับทางท่านลูกค้าต่อไปเรื่อยๆครับ
แก๊สหมด แวะเติม World Gas ได้แล้ววันนี้ ที่สถานีบริการที่ร่วมรายการทั้ง ห้าสิบสอง แห่งทั่วกรุงเทพ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้เท่านั้นนะคะ